ระบบ Petty Cash เมนู PC Data Entry หน้าต่างจ่ายเงินสดย่อย หลังจากที่มีการตั้งวงเงินสดย่อย รับเงินสดย่อย และขอจ่ายเงินสดย่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ พนักงานจ่ายเงินสดย่อย จะทำการเข้ามาทำรายการจ่ายเงินสดย่อยที่หน้าจอจ่ายเงินสดย่อยนี้ค่ะ ซึ่งที่หน้าต่างจ่ายเงินสดย่อยนี้นะคะ จะใช้เพื่อบันทึกรายการจ่ายเงินสดย่อยให้กับพนักงาน การบันทึกรายการจ่ายเงินสดย่อยนั้น สามารถบันทึกบัญชีและผ่านรายการ posting บัญชี ไปยังระบบบัญชีแยกประเภทให้อัตโนมัติค่ะ หลังจากที่มีการจัดเก็บเอกสารหรือเซฟข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูตัวอย่างและวิธีการบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างจ่ายเงินสดย่อยค่ะ ในหน้าต่างจ่ายเงินสดย่อย วิธีการบันทึกรายการเริ่มจากเลขที่เอกสาร สามารถ running เลขที่เอกสารได้อัตโนมัติค่ะ จากนั้นนะคะที่ช่องวันที่เอกสาร สามารถระบุวันที่เอกสารลงไปเองได้ หรือหากไม่ทำการระบุ โปรแกรมก็จะ default เป็นวันที่ปัจจุบันให้อยู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะที่ช่องเลขที่ขอจ่าย กรณีที่มีการขอจ่ายเงินสดย่อยมาแล้ว หากต้องการอ้างอิงเลขที่ขอจ่ายเงินสดย่อย มาบันทึกรายการจ่ายเงินสดย่อย ให้ทำรายการอ้างอิงจากเลขที่ขอจ่ายได้เลย โดยทำการคลิกที่ลูกศรนะคะ เพื่อทำการอ้างอิงเอกสารที่หน้าต่างขอจ่ายเงินสดย่อยค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดขึ้นมาให้ทั้งหมด จากที่ได้มีการคีย์เอาไว้แล้วที่หน้าต่างขอจ่ายเงินสดย่อย โดยไม่ต้องทำการคีย์รายการอื่นๆเพิ่มเติม นอกเหนือจากสิ่งที่ต้องการคีย์เพิ่มเติมค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะก็จะสะดวกสบายกับพนักงานจ่ายเงินสดย่อย ซึ่งไม่จำเป็นต้องคีย์ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติม นอกจากจะมีรายการค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม หรือจำนวนเงินที่ต้องการแก้ไขเท่านั้นเองนะคะ หรือกรณีที่ลูกค้ามีการคีย์ข้อมูลเอง โดยไม่ได้อ้างอิงจากเลขที่ขอจ่ายเงินสดย่อย ก็จะต้องทำการอ้างอิงวงเงินสดย่อยขึ้นมา และทำการระบุรหัสพนักงาน จากนั้นก็ทำการระบุรหัสค่าใช้จ่ายขึ้นมาเองค่ะ ว่าจะทำการจ่ายเงินสดย่อยรหัสค่าใช้จ่ายอะไร ชื่อค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ และก็ทำการระบุจำนวนเงินลงไปเองได้เลยค่ะ สำหรับวิธีนี้นะคะใช้วิธีการอ้างอิงจากเลขที่ขอจ่าย ในส่วนที่โปรแกรมดึงข้อมูลขึ้นมาให้ ก็จะถูกต้องอยู่แล้วนะคะ ซึ่งพนักงานจ่ายเงินสดย่อย ก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของการอ้างอิงเอกสารจ่ายเงินสดย่อยเข้ามาบันทึกรายการ เช่น รหัสค่าใช้จ่ายแต่ละค่าใช้จ่าย มีรายการที่มีภาษี และไม่มีภาษีอยู่ในเลขที่รายการจ่ายเงินสดย่อยใบเดียวกันสำหรับรายการไหนนะคะที่ไม่ต้องการคิดภาษี ให้ทำการคลิกที่รหัสหรือชื่อค่าใช้จ่ายนั้นๆนะคะ แล้วทำการคลิกที่รูปแว่นขยาย หรือกด F11 เข้ามาค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะแสดงรายละเอียดค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ค่ะ โดยทำการคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องยกเว้นภาษีได้เลยนะคะ และทำการคลิกที่ปุ่ม close โปรแกรมก็จะไม่นำรายการค่าใช้จ่ายนั้นไปคิดภาษีค่ะ แต่กรณีนี้นะคะเป็นกรณีที่ไม่คิดภาษี หรือยกเว้นภาษี เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำการคลิกเข้าไปและทำการเลือกค่ะ ต่อไปนะคะมาดูที่แท็บ GL แท็บ GL จะเป็นแท็บแสดงรายละเอียดการ posting บัญชีไปยังบัญชีแยกประเภท และรายการรายวันนะคะ หากต้องการตรวจสอบรายการก่อนทำการบันทึกข้อมูล สามารถคลิกที่ลูกศรสีเขียวนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงรายละเอียดการบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติค่ะ หากต้องการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง สามารถคลิกเครื่องหมายถูกที่ช่องแก้ไข GL และทำการแก้ไขข้อมูล หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการคลิกที่ปุ่ม Save เพื่อบันทึกข้อมูลหลังจากที่ทำการตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่หน้าต่างจ่ายเงินสดย่อยค่ะ